สวัสดีครับ หลังจากเช้านี้นะครับ ทำ เกษตรเลี้ยงสัตว์ นะครับ หรือว่าทำธุรกิจ เกี่ยวกับการเกษตร เรียบร้อย ใช้เวลารวดเร็ว ตอนนี้ก็ว่างแล้วครับ เราก็มาหา เรื่องออกกำลังกายกันครับ โดยใช้ นี่ครับ จักรยาน ครับ จักรยานแม่บ้านญี่ปุ่นนะครับ จักรยานคันนี้ ขับง่ายเบาสบายมีเกียร์นะครับ มีเกียร์ นะครับ สำหรับไปจ่ายตลาด ง่ายสะดวกสบายกันครับ สำหรับคันนี้ก็ เสือภูเขา คันเล็ก ไม่ใหญ่มาก ขี่ไปถ้าเหนื่อยก็ ครับมีน้ำให้ดื่ม ครับ ก็ มีเกียร์เหมือนกัน มีกริ่งมีกระจกมองหลังอีกโอ้ เบาะก็นุ่มนวลครับ เป็นเกลียว ดีๆครับ ไว้รีแลกซ์ ขึ้นเขาลงห้วย ก็ง่าย สำหรับคันนี้นะครับเสือภูเขา นะครับกลางคืนก็วิ่งได้นี่ครับ มีไฟ ปั๊บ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  ครับ ไฟก็ปรับได้หลายอย่างมีทั้งวับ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  มีทั้งแสง ครับ ปกติแสงวับวับ ครับ ส่วนกลางคืน นะครับกลางคืนก็มีไฟหลัง นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น นี่นะครับ ไฟหลังวับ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 เหมือนกัน หรือจะให้นิ่งก็ได้นะครับ กดปุ่มไป ก็นิ่งแดงแดงสีแดงครับ ไฟทั้งสองชนิด ทั้งไฟหน้าไฟหลัง ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเขาเป็นโซลาร์เซลล์ในตัว แสงอาทิตย์มาเขาก็ชาร์จ กลางคืนก็ใช้ได้ครับ ระหว่างส่องไกล ใช้ดีนะครับ ขอบอก จักรยานคันนี้เสือภูเขา มี ทั้ง เกียร์ นะครับ สองอย่างนี้21เกียร์ ครับขับดีเบาสบาย ครับ ไม่เหนื่อยแรง ก็ ก่อนอื่น